โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับอันนี้เปิดให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะมีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC วิธีการดาวน์โหลดและวิธีการลงอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะเป็นแนวต่อสู้ PVP ประจนภัยนะฮะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นแบบ PVP กับเนื้อเรื่องประจนภัยอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับคนดูมาว่าวันนี้เราจะมาแบบไต่ rank โนตรึงสักหน่อยละกันคนดูเราไม่ได้ไต่ rank นานแล้วนะเอ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาว่ามาว่า วันนี้เราจะเอาหนวดขาวโนตรึงมาลุยนะ โอ้ยฝั่งนู้นมีชิกิ ตัวโกงอยู่นะชิกิเนี่ย ผมบอกเลย โกงจัดจ้านเลยเนี่ยคอยดูนะเฮ้ย โดดก่อนเลยครับสวยนี่ ทีมสวย เอาเว้ย สวยอุ้ย โอ้ มันโดดหลบได้นี่มา skill นี้ลืมไปเลยคนดูถีบไม่ติด skill เมื่อกี้นี้นะ นี่เนี่ยครับสวย โอ้โหโดนหินแตก หินยอกหินง้อย skill แม่งยังเหลี่ยมอ่ะผมบอกเลยนะตัวเนี้ย นี่แน่สวย โอ้ย โอ้ยสวยครับ อู้จบเกม นี่ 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 โอ้ย คนดูโคตรโกงอ่ะตัวมันอ่ะโกงมากๆเลยนะเนี่ยผมบอกเลยชิกิเนี่ย <laughs> เอามันลงโคตรยากอ่ะ นี่เนี่ยสวยครับเรียบร้อย รีบจบเกม สวยจบเกมภายในไม่กี่ดาบ บรากาบรากา มาเว้ยมาเว้ย แหวง นี่แน่ สวยครับ สวย เอาเว้ย
勝負は預けよう。
แหวง
マネーとな。
แหวงสวยครับนี่แน่ เอาดิ โอ้ ผมมาลง skill 3พอดีเลย
全員俺の顔を立ててもらおう。
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่ง skill อย่างนี้ skill ยอมแพ้คนดู กูจะรั่วเลย โดน สวยครับ เอาดิเอาดิ โดนสวย นี่แหละ แกน่ะเลือกมาตายของจริง อุ้ย โอ้โห นี่เนี่ยครับสวย เฮ้ย โดนได้ไงวะคนดู โอ้โห skill แรงจัด เอาเว้ยเว้ย
なかなかわしはもうよく。
นี่แน่
手足をよ。
เอาเรื่องจัดเลยนะคนดูนะ skill มันนะนี่แน่สวย โดนอุ้ย นี่แน่โดน คนดู โอ้โห มึงปิงขนาดนั้นนะ กูยังแพ้น่ะคนดูเอาดิ เฮ้ย สิงว่ะ ไอ้นี่ก็เล่นเก่งพูด ตัวเอาตัวไม่โคตรโกงเลยแต่ละตัวนะ เกือบแรงเกือบหายนะคนดูนะ ไม่เว้ยไม่แก้ กูแพ้นะกูจะไปแก้ทำไม มา อย่าไอ้นี่พอได้ลุ้นอยู่ มาเลยครับ กลับมาแก้แพ้ไม่เป็นนี่แน่ อู้ เลลี่อย่างนั้นเหรอ นี่ นี่แน่ โหงสวย โดนบอกเลยบาไกเล่ หมัดตึงๆ เอาอะ สวย ยังรอยังตึงนี่แน่ โดนโอ้ยหนวดขาวแล้วก็โหดอยู่แต่สู้ชิกกี้ไม่ได้เลยชิกกี้แม่งโหดกว่า โดดใส่ก่อนเลยนะครับ สวยนี่แน่ นี่แน่
邪魔しない。
ว่าแต่เฮก เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เด็กกระโดดข้ามไปเลยดิตึงจัด สวย นี่เนี่ยสวยบากายาเล่ โอ้ยังแรงอะคนดูผมชอบ skill มันมากนะ กวาดกวาดเป็นไงล่ะหนวดขาว <laughs> ขนสั่นไหวโนตรึง เก็บมดไปสนเมียใครครับคนดูบอกเลย สวยกวาด นี่ นี่แน่เอาดิเอาดิ บ้ามนี่แน่นี่แน่ skill เลยมันเคาน์เตอร์ได้ครับเอาดิ เย้ โคตรตึง กระแทกเอาดิ อุ้ยโอ้โหโดนแฟรงกี้บีม แฟรงกี้บีมแฟรงกี้บีม โอ้ นี่เลยครับโดนหมัดนี้แน่ เรียบร้อย เฮ้ยกว่าจะชนะได้นะ หมดจัดๆเลยนะไอ้นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเรื่องจาร์ดเอาเรื่องจาร์ด สวย อันนี้แรงเรานี่ว่าคนดูเราอยู่ตรงนี้โอเคเราขึ้นไปก็จะได้ทีละอันสองอันนะไปเรื่อยๆ ดูก่อนนี้ อ๋อชนะสองรอบนะฮะ ไปลุย มันรีสัปดาห์ใหม่เลยนี่มาวันนี้วันอะไรวันอังคารใช่ไหมพี่ เมื่อวานวันจันทร์นะฮะ บ้ากะบ้ากะดี เฮ้ยโอ้โห ผมต้องเอาตัวลงนะนี่อย่างงี้ นี่อยู่ตัวโหดๆนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็โหดในตัวป่วนผมเลยนี่ไปลุยเลยครับ เจอแน่แกเจอก๊อตอุซบชั้นแน่บากะ บอกเลยก๊อตอุซบโคตรป่วน พลังป่วนกวนเชิญยิ้ม เอาเว้ย ตุง นี่เลยครับสวย โดน โดนดอกพฤกษา เอ้ย เอาดิ ปิ้ว นี่ครับสวย นี่ครับสวย อือ เอาดิ สวยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย โดนอย่ายิงโอ้โหก๊อตอุซบโคตรโหดคนดู <laughs> เอาดิเอาดิปิ้ว สวยครับ โอ้โห <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ก๊อตอุซบโนตึงเนาะคนดู ปิ้ว นี่เลยครับสวยอุ้ยทีมไม่ติดเหรอ โอ้เรียบร้อยแล้วคนดูอย่างนี้ สวยครับนี่แน่เรียบร้อยอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยครับอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยดีครับอย่างนั้นน่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยช้าหน่อยแต่ลอยชัวร์ บอง โอ้ยโอ้ยโดนได้ไงวะคนดู โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ ดอกพฤกษาโดนครับ skill 3ยังป่วนยังป่วนบอกเลย ปิ้ว ปิ้วสวยครับ นี่เนี่ยโดน นี่เนี่ย โอ้ โดนเหล่าแล้วคนดูโอ้โหก็จะเอาก๊อตอุซบยิงยาวๆ โอ้ ดอกพฤกษา ดอกพฤกษาสวย เรียบร้อย <laughs> เหลี่ยมโกรธเหลี่ยมจัด นี่แน่ อุ้ยโดนเฉยว่ะคนดู โอ้ skill แม่ง ตูเรนติซ่านี่มาคนดู skill มันน่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่สวยครับนี่แน่สวยครับ โอ้ ว้าโดนเลย พลังหมัดมัน นี่โดนครับสวย เข้าไปสวน บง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  เฮ้ นี่เลยครับสวย สวย บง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  เอาเว้ยเอาเว้ย แหวง อุ้ยถึงได้ไงวะ ติดสตันไปก่อนครับ โดนโคโวชัยใน มึงยังมีเหรอ skill เนี่ย โอ้โห กดย้ำๆเลยนะเนี่ยคนดู ไอ้นี่น่าจะเป็นแบบไม่ซื้อ VPN มาเล่นนะครับมันเลย ping เยอะ นี่แน่ นี่แน่ ไหว แตก โคตรึง <laughs> Take it easy take it easy ชิวชิวชิวคนดู เอ๊ะมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะวันนี้นะแต่เราแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งนี่หว่าคนดูนะ ว้าว สวยครับได้มา <coughs> มาดูนี่นี่ โอเค ผมรับของก่อนภารกิจรายวัน ชัวร์ครับ เรียบร้อยครับ ย้อนมาฮะ
このまま進め。
ฟึบ หมุนหนึ่ง ว้าว45คนดูได้อยู่อย่างเงี้ย Very good โอเคได้หนึ่งอันนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง